โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกาแฟเอสเปรสโซ่โดยไม่ใช้เครื่องแคปซูลและ เครื่องเอสเปรสโซ่นะโอเค โดยใช้โมกาโมก้า Moka Moka หรือบางคนเรียก moka pot ชัดกันนะ โอเค moka pot มันก็จะมีตะกร้าเหมือนเครื่องทำเอสเปรสโซ่นั่นแหละ อือฮะแต่ว่า ใช้แคปซูลไม่ได้นะคะ อ่าฮะนี่ตะกร้า แล้วก็ อันนี้คือ หม้อต้มน้ำนี่ฟิลเตอร์ กันน้ำระเบิดมีซีลยาง ฟิลเตอร์ ออกมาด้านนี้อือฮึเราจะต้มกับอะไรต้มกับ เตาขึ้นความร้อนอะเตา induction นะคะ อือฮึ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำกัน มีอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวเราถอดโมก้ามาก่อนนะคะ มี tamper tamper ขนาดเดียวกับ อะไรนะ แคปซูลดอเช่นะคะ เพราะอันนี้เป็นขนาดแบบ1ช็อต ก็จะขนาดเท่ากับแคปซูลดอเช่ใหญ่อันนึง แล้วก็ ช้อนตวง7กรัมนะคะ หรือ 0.25 ออนซ์ อือฮึนี่ 0.25 ออนซ์นั่นแหละ แล้วก็ ถ้วยเอสเปรสโซ่นะคะ และที่สำคัญ อีกตัวหนึ่งลืม <laughs> บีกเกอร์ตวงน้ำ เราจะในบีกเกอร์เนี่ยมันจะเท่ากับประมาณ2ออนซ์นะคะ โอเค เราจะมา warm แก้ว warm ถ้วยกัน จริงๆใช้กาต้มน้ำก็ได้นะ ระหว่างนั้นเราก็จะบดกาแฟที่ ช็อตเล็กสุดนะคะ บดมาเถอะ <laughs> ละเอียดสุด อือฮึ นะคะ ก็จะเท่ากับแคปซูลเลยก็อยู่ที่ประมาณ เบอร์2ก็คืออันแรกนะคะละเอียดสุดเหมือนกัน แล้วก็ warm แก้ว warm ถ้วย นี่เราก็จะได้ ผงกาแฟอย่างนี้นะคะ เราก็จะนะ เริ่มตัก อือฮึ อ่ะเทให้ดูตรงนี้เลยแล้วกัน อือฮึ อันนี้ก็จะมา7ออนซ์เนาะ กดครั้งที่1อันแน่นๆนะคะ มันก็ประมาณ2ช้อนครึ่งอ่ะมันจะได้ประมาณ12กรัมเลยประมาณนะ10กรัม12กรัม อือฮึ พอ2ช้อนก็จะเท่ากับ7กรัม อือฮึไม่ใช่14กรัมช้อนละ7กรัม อือฮึ ก็เหมือนกัน เนาะ เหมือนกับดอเช่ ไป อันนี้ไม่ต้องแน่นแบบโอ้โหสุดชีวิตนะคะเอาก็แน่นประมาณนึง เนาะ ใส่เข้าไปค่ะ มันก็ไม่หมดอันนี้นะ หมดปะ ปกติมันไม่หมดหรอก มันจะเหลือนิดนึงอ่ะ เพราะว่าบดมาครั้งหนึ่ง มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ2 ออน มันจะเหลือนิดหน่อย เหลือนิดหน่อย ขอไฟมุมมองอึดอัดนะคะ โอเคมันจะเหลือประมาณสักเท่านี้แหละโดยประมาณ ถ้าเครื่องใครตั้งให้ เปิดกาแฟมาที่สัก 14-15 ออนก็โอเคนะ สำหรับ ตัวนี้นะคะ เราไม่ใช้น้ำหนักตัวนะเพราะเราไม่ต้องการแน่นขนาดนั้น โอเคเอาละ เราก็จะ วอร์มแก้วแล้วเนาะ นี่เรียบร้อย เราไปตวงน้ำดื่ม นะคะน้ำไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะเกือบจะเต็ม เทลงไป เทไปในหม้อ นะคะ เราใช้น้ำแค่นี้นะคะ หรือใครจะใช้น้ำมากกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็ น้ำก็จะเกือบถึงฟิลเตอร์ถ้าใครต้องการน้ำเยอะ น้ำก็จะ เกือบใกล้ๆฟิลเตอร์นะคะ เนี่ย นี่ยังห่างฟิลเตอร์มันเซนหนึ่ง ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ อัด <laughs> หมุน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  ให้แน่นนะคะ เจ็บ ตั้งไว้ตรงกลาง เราก็จะ เปิดที่ อุณหภูมิเต็มที่เลยเนาะ อุณหภูมินี่เต็มที่เลย 1,300 วัตต์นะคะ ก็จะอยู่ที่180 องศานะคะ โอเคนี่วอร์มเสร็จแล้ว ลืมบอกให้เปิดฝาไว้ก่อน เนี่ย ให้เปิดฝาไว้เอสเปรสโซ่เริ่มไหลแล้วนะคะ เอสเปรสโซ่เริ่มไหล เราจะดูว่า crema มันจะขนาดไหนไหมอะไรยังไงไหม นี่ค่ะ crema ออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย โอเค ปิดไฟได้ค่ะ พอ crema เริ่มออกมาเราก็ปิดไฟ ให้พวกเขาทำงานด้วยตัวเอง อ่ะฮะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเทใส่ถ้วย เรามาดูนะคะ เทใส่ถ้วย เป็นอย่างไรไอตัวนี้ยังไม่ได้ตัวทำครีมาเยอะนะคะ <laughs> มันจะมีมอคค่าที่มันจะให้ครีมาเยอะๆเลย มันก็จะให้ความเข้มข้น นะ ในระดับหนึ่ง เนี่ยเราก็จะได้น้ำอยู่ที่ประมาณเกือบ2ช็อต พร้อมยังคะ หอมดีเนาะ <laughs> โอเค ในถ้วยก็จะหมดนะ มีแค่นั้นแหละ เราเทแค่นั้น นี่คือการสาธิตการใช้หม้อโมกาโมก้าในการทำเอสเปรสโซ่นะคะ จากนั้นถ้าเราไม่อยากจะดื่ม แบบอย่างเงี้ยเราก็ใส่นมเย็นไปได้เลย ใช่ไหมอันนี้จะไม่ขมไม่ฝาดนะ โอเคเราก็ใส่นมเย็นๆ อันนี้นม แลคโตส เห็นไหม เราก็จะได้กาแฟที่มันแบบอายะ <laughs> หอมค่ะ เราไปดื่มกาแฟกันดีกว่า สวัสดีค่ะ